ข้อ 9 ในน้ำเชื่อม 240 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีน้ำตาลอยู่ทั้งสิ้น 60% นอกจากนั้นเป็นน้ำ พบว่าถ้าเราเติมน้ำตาลลงไปอีก 60 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะทำให้น้ำเชื่อมของเราเนี่ยมีน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อ 1 65% ข้อ 2 68% ข้อ 3 72% และข้อ 4 85% อ่ะ ทีนี้เราเริ่มดูก่อนว่า สิ่งที่โจทย์ต้องการถามคืออะไรนะ สิ่งที่โจทย์ต้องการถามคือการที่ว่า เฮ้ย ถ้าเราอ่ะอยู่ๆมีน้ำเชื่อมอยู่แล้วอันนึง เติมน้ำตาลลงไปอีกแล้วสุดท้ายจะมีน้ำตาลในน้ำเชื่อมนี้เท่าไหร่ถูกไหม ถ้าน้องวาดไดอะแกรมเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆ น้องก็วาดดังนี้ก่อนว่า อ๋อ ไอ้น้ำเชื่อมเดิมเนี่ย คำว่าน้ำเชื่อมของเขาเนี่ย จำนวนทั้งสิ้น 240 ลูกบาศก์เซน มีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบในเนี้ย 60% ปรากฏว่าเขาใส่น้ำตาล ใส่เฉพาะน้ำตาลถูกไหม เพราะฉะนั้นการใส่น้ำตาลลงมาอย่างเดียวก็คือไม่มีน้ำ ใส่น้ำตาลลงมาอีก 60 ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นสุดท้ายจะมีน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ หน้าที่ของเราก็ดูเลยว่า เฮ้ย จะมีน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ ไหนลองเขียนดูซิ อ่ะ ดูตรงนี้ น้องก็ต้องเริ่มก่อนว่า เอ๊ะ เดิม น้ำเชื่อม 240 มีน้ำตาล 60% ที่เหลือเป็นน้ำ ก็แสดงว่าถ้าเราเอา 240 เนี่ย มาแยกถูกไหม 60% จะเป็นน้ำ เพราะฉะนั้น เอ้ย ขอโทษทีค่ะ 60% เป็นน้ำตาล ที่เหลือก็คือ 40% ก็จะเป็นน้ำถูกไหม น้องทุกคนเข้าใจนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า เปอร์เซ็นต์เราต้องเทียบกับ100เสมอ ถ้า 60 เป็นน้ำตาล อีก 60 ก็ต้องเป็นน้ำชัวร์ๆอยู่แล้วถูกปะอ่ะ เพราะฉะนั้นเราแยก 240 ตั้งแต่ตอนนี้เลย 240 เราก็มาเทียบกับ 100 ดูซิว่า เอ๊ะ 60% ของ 240 มีค่าเท่าไหร่เอ่ย 60% คือ 60 ส่วน 100 ถูกไหม ของ 240 เอา 0 ตัด 0 0 ตัด 0 24 คูณ 6 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ 6 4 24 ถูกไหม ใส่ 4 ทด 2 6 2 12 เป็น 14 เพราะฉะนั้นจะได้ว่าไอ้ 60% ของ 240 ลูกบาศก์เซนเนี่ย มีค่าเท่ากับ 144 ลูกบาศก์เซนนั่นเอง เอามาเติมในสิ่งที่เราเขียนไว้ตะกี้ว่าไอ้ 60% ที่เป็นน้ำตาล ถ้าแปลให้อยู่ในหน่วยของลูกบาศก์เซนมีค่าเท่ากับ 144 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะ แต่ทั้งหมดมี 240 น้ำตาลเอาไปแล้ว 144 เพราะฉะนั้นเหลือน้ำอีก เอา 240 ลบ 144 ก็เหลือ 96 ลูกบาศก์เซนติเมตรเองถูกไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรกับโจทย์ข้อนี้ ดันเติมน้ำตาลเข้าไปอีกถูกไหม เติมน้ำตาลอีกเท่าไหร่นะ อีก 60 ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มลงไปตรงนี้อีก 60 เพราะฉะนั้นในน้ำเชื่อมใบใหม่เนี่ยของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจากเดิมมีน้ำตาลอยู่ 144 บวกเพิ่มไปอีก 60 ก็จะได้ว่ามีน้ำตาลทั้งสิ้น 4 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 ทอด 1 เป็น 204 ถูกไหม จาก เขาก็เลยถามว่า เฮ้ย การที่ใส่น้ำตาลลงไป 204 เทียบกับจำนวนน้ำเท่าเทียบกับปริมาณทั้งหมด ซึ่งปริมาณทั้งหมดคิดยังไงนะ ปริมาณทั้งหมดเดิมมีอยู่ 240 ใส่ลงไปอีก 60 เพราะการคิดความเข้มข้นเนี่ยจะต้องคิดกับปริมาตรน้ำตาลเทียบกับปริมาตรทั้งหมดเสมอ ย้ำอีกหนึ่งรอบ การคิดความเข้มข้นต้องหารด้วยตัวทำละลาย ซึ่งอันนี้ก็คือน้ำตาลตัวถูกละลายถูกไหมซึ่งคือน้ำตาลหารด้วยปริมาตรทั้งหมด ซึ่งก็คือต้องรวมทั้งน้ำและน้ำตาล เพราะฉะนั้นจะได้ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ย รวมตรงนี้ก่อน มีน้ำตาลทั้งสิ้น อันนี้คือปริมาณน้ำตาลถูกไหมก็จะได้ว่าอ๋อโจทย์ข้อนี้มีน้ำตาล 204 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะ แต่มีปริมาณ สารละลายหรือว่าน้ำเชื่อมเนี่ย 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราหาความเข้มข้น วิธีการหาความเข้มข้นก็ต้องเอาปริมาณน้ำตาล ซึ่งปริมาณความเข้มข้นเท่ากับปริมาณน้ำตาลคือ 204 หารด้วยปริมาณทั้งหมดคือ 300 อยากคิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์ต้องคูณ 100 ถูกไหม เอ๊ะ มีอะไรตัดกันได้บ้างเห็นชัดเลย 100 ตัด 100 103 เอา 3 หาร 3 6 18 เหลือเศษ 2 3 8 24 ถูกไหม เราก็จะได้ออกมาว่า อ๋อ สุดท้ายความเข้มข้นของน้ำเชื่อมอันเนี้ย ถ้าเราเติมน้ำตาลลงไปอีก 60 ลูกบาศก์เซนก็จะมีค่าเท่ากับ 68% เป็นความเข้มข้นของน้ำตาลนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 สรุปนะ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ย เดิมเขามีน้ำเชื่อมอยู่ถ้วยหนึ่ง มีน้ำตาลเท่านี้ แต่เราใส่เพิ่มไปอีก 60 การใส่เพิ่มของน้ำตาลก็ต้องใส่เพิ่มลงไปกับปริมาตรทั้งหมด เพราะฉะนั้นในการคิดความเข้มข้นเขาคิดจากปริมาตรน้ำตาลหารด้วยความเข้มข้น หารด้วยปริมาตรสารละลายทั้งหมดก็เลยได้เป็น 204 หารด้วย 300 ต้องการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คูณ 100% เทียบ 100 ก็จะได้ออกมาเป็น 68% ตอบข้อ 2 นั่นเองนะคะ